างพี่
โอเคกิ้ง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 
ไอ้ไงโอ้โหพี่ชาย
กิ้ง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 
พี่ชายเราหมุนโต๊ะได้พี่ชาย
โอเคกิ้ง
เราหมุนโต๊ะได้เอามันไม่เลือกผมว่ะมันเลือกพี่ชาย
กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้กิ้งกูไปเรือกูกิ้ง
<laughs> เอ้าพี่ชายอย่าเดินตามกูดิ
กูเหนื่อย
พี่ชายพี่ชายอย่าตามกูพี่ชายอย่า
กูขอร้องกูขอร้อง ว่าไงครับ
อุ้ย
สวัสดีครับผมอู้
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ด่านยักษ์ปะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
จำไม่ได้ละ
เสียงดังจังไอสัตว์
ครับ
ดังมากไอ้เหี้ย
ขนาดหนึ่งขีด
อุ้ย
คอนโทรล chapter เสียม
ควบคุมคำเตือนเกมมีไฟกระพริบ้และจู่โจม
โอ
jump scare เหอะไอสัตว์
จำสแกไหม
ไอ้เหี้ยจู่โจม
จู่โจม
จู่โจม ไปครับ
เอ้ยไม่ฝึก
ไอ้นี่มันหรือมันจะเป็นด่านนั้นวะด่านที่แบบต้องเข้าไฟแบบ
กูว่าใช่
ข้ามน้
จู่โจม
ด่านนี้ผีสองตัวแน่เลยว่ะกูว่า
เฮ้ยข้างหลังมีคนอ่ะ
ใช่มียอนจูพี่
วิ่งนำเลย
ำนี่ไงใช่เลยกี้ด่านข้ามน้ำไอ้ด่านผีเง้นนะผีข้ามน้ำ
โอ้ ใช่เลยว่ะ แม่งเอ้ยเสือกไวอีก
นี่ด่านนี้มันต้องแบบเราต้องเข้าไฟอะมันจะฆ่าเราไปได้เราก็ข้ามไปเรื่อย
ใช่ผีกลัวไฟเอ้ย โอเค
เนี่ยเออเดินเดินเดินยังไงวะ
มึง
อะ
อะ
ก็แค่
วาร์ป
อ่ะโอเค
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาติด
วาร์ปวาร์ปพี่วาร์ป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงก็แค่เดิน <laughs> ติดติด ติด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 
ไม่มีอะไรมาจำกูฟูดแบบเต็มหน้าใช่ไหม
มีแหละกูว่าเดี๋ยวก็มี
เบื่อไรสัตว์
ยังไม่ถึงเวลา
จู่โจมมาจู่โจมมีจู่โจม
พีก่อน
เงี้ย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  โอ้อันนี้ ม
เฮ้ยอี
กูจำได้
๋อ ใช่แต่กูจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน
นี่อะไร เอาไม่ได้ พี่เบนซ์น่ะไปไหนแล้ว อุ้ยอุ้ยพระที่ดูเป็นพระมากขึ้นเป็นพระพุทธรูปมากขึ้น
โอ้ยนี่ไงกูจำได้ไอ้เหี้ยห้องแห่งความลับ
ไหน
ห้องพวกเหี้ยนี่แหละ
อ๋อเนี่ยมึงดูพระพุทธรูปไปกี้
ไอ้เฮียเอ้ย
รูปที่เป็นพระพุทธรูปมากขึ้น
โอ้พระสงฆ์
จีโซ
จีซัส
แบ็คพิง
ฮะ
ตืดตืดตืด
แบมยัง แบ
What's up fucker
ม อุ้ยโซฟาดูดีขึ้นเยอะ
เอาวะเพลงมันมาวะ แต่มันเหมือนเดิมอยู่นะ แต่มันสว่างขึ้นอะเล่นง่ายกว่าเดิม
เฮ้ยในตู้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 
ยังไง ฮะ
เฮ้ย
อะไร
Who are you bro เอาไปไหนละ
อ้าวมีด้วยเหรอกูไม่เห็นนะ
เออไปแล้วอะ
นี่ไอ้กี้ต้องจำอันนี้นี่ไงจำเลข
ไอ้เหี้ยยากเลยเว้ยจริงอันเนี้ยเราเดา
ไฟออกอ่ะ
โหมลงทำไมวะ
ไงวะ
จำไว้เลขห้าเลขห้า
อ่ะใช่มีเลข5แต่พี่โจต้องจำหมดเลย ไป
ไป ทางไหนวะทางนี้ปะ
ไม่รู้กูตามพี่เบน
ยอนจูกดชิปวิ่งได้นะ
นิดโครนบาน
ห้องเมื่อกี้มึงสำรวจยังอะห้องที่มึงเข้าไปเมื่อกี้
อย่างครับอย่างครับ
ไอสัตว์
ไม่มีอะไรห้อง
มี
โอ้แหลกแหลก ห้องนี้เอ้ยห้องนี้ต้องมีผีดิเนี่ย
เชิญเลยเชิญเลยเฟิร์นเชิญเลย
ไม่มีนะรอบนี้ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ใส่เลย
เดี๋ยว
ไม่มีรอบเนี้ย
เอ้าไม่มี
ไอ้เหี้ย เฟิร์นเดี๋ยวมึงวิ่งเฮ้ยมึงจะแบบมาไปไหนมาหาพี่ก่อน
อะไรวะ
เป็นไรพี่
พี่
เฟิร์นมา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่ทำไมอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยก็เฮียอยู่ข้างหน้ากูเอาไปละ
มันไปแล้วพี่ไอตัวนี้มันมาแป๊บเดียว
ไม่เห็นอะ อ๋อไอตัวแวบๆมาเหรอ
เออมันมายืนมองอ่ะ
เฮ้ยสองทางด้วย
ไง
พีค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 ่
พี
นี่ไง
เฮ้ยรอพี่เลย
เดี๋ยวแล้วเรากดไงเนี่ย
เนี่ยพี่เบนคิดดูแล้วกันพี่เบนเมื่อวานพี่รอเฟิร์นอะแต่เฟิร์นไม่เคยรอพี่อะพี่
ไม่เฟิร์นไม่รู้
นี่ไงนี่ไงมึง
คิดว่า
ใช่พี่เดี๋ยววันหลังเฟิร์นจะยืนแล้วเฟิร์นจะหลับตาเฟิร์นไม่เดินแล้ว
จับก่อน
ไม่อยากเห็นนี่เหรอไมเคิลสุรปังเหรอเมื่อกี้
สาม
ไม่
สั่ง สั่ง สั่ง
ทุนหรือเปล่า
เออ
ชุนเหรอ
หรืออะไร
กูบา
โอ้ god
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
โคโรนาบัน
มาคนละอัน
ขากลับมีนะพี่เบน
ใช่
อ่ะอ่ะทุกคนรอด้วย
ไม่รอ หรอก
What's up fucker อยู่ไหนวะ
เฮ้ยจะไปท่า
มีไม่เหรอวะปกติมีไม่เหรอ
เฮ้ยเพื่อขันหูขันหู
เฮ้ยพีคพีค
เบม
อ่ะเอ้ยเอ้ย
อุ้ยพระสงฆ์
โอ้โหแสงเราแสบตากันมาก
อ๋อมีให้อ่านด้วย
อ่านก่อน
โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โห
อ่ะ
ทุกคนโอ้
โอ้โหอ่านไม่ออกโอ้ย
นี่ไงไมเคิล
อ่ะเฮ้ยไมเคิลแจ็คสันนี่ไง
โอ้โหมึงมา
ปิดไฟปิดไฟหน่อยทุกคนกูอ่านไม่เห็นกูมองไม่เห็นเลยแต่ว่า มีน้ำ
มีน้ำมีปลา
ห้องนี้มันมีทางด้วยนะ
ห้องนี้ก็มีพี่
เสียงอะไรอ่ะ
มีทางทุกที่เลยพี่ พาพี่ชาพาเดินนะครับ
ใช่เลยครับมาเดินเอง <coughs> เจ็บคอ
โอ้
เฮ้ย
ย
ว้าว
เฮ้ยไมเคิล ไมเคิล
ไอสัตว์
ว้าว
โอ้กูวิ่งเลยกูวิ่งเลย
ไมเคิล
โอ้ว้าวพี่เบนซ์อยู่ไหนอะ
กูวิ่งเลย
พี่เบนซ์เห็นไหมเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย ใส่ขนาดนี้ My God
มันใส่รหัสเดิมไหมอะ
ใช่รหัสเดิมเหรอวะน่าจะรหัสอื่นป่ะมึง
ไม่รู้เอาไปหาก่อน
กูจำได้ว่าเราใส่แค่รหัสเดียวนะ
เพลง
เกมที่แล้วอะเกม
เนี่ยดูเพลงเงียบเลยเหรอเพลงไม่กลัวเพลงนิ่งเลย
เพลงมันคุยกับกูหน่อย
พี่เบนซ์อยู่ไหนอะไปไหนแล้ว
หืม
ไปเดินหาทุกที่อะมึง
อ้าว
เบนอยู่ข้างหลังเราไอสัตว์เขาตามเรามาเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออนี่มึงห้องนี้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 
เมื่อกี้พี่ไปอีกห้อง
ถูกแล้วเหรอ
ห้องนี้ไม่เลขห้องนี้ไม่เลข
ไง พี่บอกแล้วว่ามันมีอีกห้องนะ
อันนี้ไงตรงเนี้ยมีแน่กี้ก็ตรงนี้มีแน่
เออตรงนี้มีอยู่มุมห้องอะกูจำได้ อ่ะ
อ้าวนี่ไง
เอา
อุ้ย
ปิดห้อง
ดีครับ นะฮะ
ฟาดหน้าฟาดหน้า
ทุบมาเลยทุบมาเลย
ไหนหน้าตาเป็นไงไมเคิล
<chuckles>
ฮิฮิอภิชวอกิ้ง
หันมาหันมา หันมา มันยิ้มมันยิ้ม
ปะจะวอกกิ้งเอ้า
มันยิ้มดิ
ตึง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 
เพลงแล้วเราอยู่ไหนวะ
ยี
ตึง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 
ดึงดึงดึง
อ้าวไปแล้ว
ดึง
1 2 5 1 บวก
สรุป
2 บวก 5เท่ากับ
1 บวก 2 บวก 5เท่ากับ8
8
8 8 7 8 7
8 7
15 15
4
4
15
9
8 7 4 5
19 19 24
ฮะ
8 7 4 5พี่จำ8 7 4 5จำ 8
ฮะ <laughs> ใช่
อ้าวนึกว่าให้
7 4 5
5เหรอไอ้กี้มัน4 บวก 4 บวก 1ไม่เหรอ
เออว่ะไม่ใช่นี่หว่าสัตว์
4บวก 4 บวก 1 9
9
9
8 7 4 9
วิ่ง
ทำไงวะเพลงเราทำไงวะ
เดี๋ยวพี่ถึงแล้วเนี่ยไปไหนกันนะ
จำอันหนึ่งพี่
อ๋อมันไม่ตายเลยมันแค่เจ็บ
อ่า
ฮิฮิ
กูถึงแล้วเอ้า
ง่ายกว่าเดิมว่ะ
อ้าวแล้วกูอยู่นี่คนเดียว
กำลังไป
ไม่รอทุกคนอยู่พี่มา
วิ่งมาเลยวิ่งเลยมันไม่ตายมันไม่ตายสมัยก่อนมันดูแล้วมันตายเลยเว้ยอันนี้มันแบบแค่เจ็บอ่ะ
<laughs> โดนทีเดียวมาช็อต สงสัยมันน่ารำคาญมั้งคน report ไปเยอะ เฮ้ย อะไรผีเสื้อกระดาษบิน
เพลสเราต้องอ๋อต้องไปหาอะไรเปล่าเนี่ยต้องขึ้นป่ะ
เหี้ยขนาดเกมนี้โซ่แม่งยังเหลี่ยมเลย
นี่ไงกูเจอผีเสื้อแล้ว ข้างบน
เหี้ยล่วงเอาลงมาด้วย
โอ้โห ฮิฮิ
นี่ไงวางให้แล้ว
ถามที่อะไร
ไงต่อ
ถามที่อะไร
อภิชวอกิ้งอภิชวอกิ้ง
เอาไปชวก
แล้วไงต่อ
ตึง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 
นี่ไหนวะ
ไอ้ควาย
ตึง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 
แหมมันทำเป็นใจดีสู้เสือไอ้เฟิร์น
ตึง ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึง
นี่เฮ้ยมาได้เลยมา อย่างเงี้ยแหละปกติ
ได้ดอกไม้มา
อะ อะไร
เอ๊ะ
อะไร ถึงอะไรอ๋อ
ดอกทองนี่หว่า
เอาดอกไม้ไปไว้ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้พระปะ
เอาไปบาท
ห้องไหน
กี่ผ้า
เอาถวายบัว
ทำไมมึง ทำไมมึงถึง
โอ๊ย
อ้าว
ตึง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 
เออ เออกูโดนแล้ว
ตึงตึง
พี่เบนก็แลนไม่สนใจบุกดอกเลยไม่ได้เตรียมใจเลย
ตึงตึง เอาเหรอเอาเหรอโทษโทษโทษ
เหี้ยแล้วปาก มันฉีกด้วยไอ้ห่า
เฮ้ยเราก็โดนกันหมดอะเราก็โดนกันหมดอะ
<laughs> ไอแชร์ว่าแต่เราต้องไปที่ไหน
นี่ไงเพลสตรงนี้อ๋อมันเปลี่ยนนะเนี่ยมันไม่ได้เพลสตรงนี้ปกติต้องลงชั้นล่างเลย
ไอ้
มัน
นะไอ้กิ๊ก
ต้องมีดาบต้องมีดาบด้วยมึง
ให้เอาดาบมาวางมันให้เอาดาบมาวาง
หาดาบ
มี ดาบมีดาบมีดาบ
เอา
ฮะ
วางเลย โอเคครบเหลืออันนี้
เอ้า ถูกอันเหรอ <chuckles>
เอาเหลือได้ไงวะ
แล้วไปไหนอะเปิดประตูนู่นเหรอ
อ๋อ ตึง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 
เชี่ย กูกำลังแบบ
ตกใจหมดไอ้สัตว์
ดูอะไรกูโดนเฮ่
เปิดแล้ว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 
ไม่แต่ได้เตรียมใจเลย
ไม่เตรียมใจทั้งนั้นอ่ะวิ่งวิ่งตรง
<laughs> เฮ้ย
โอ้ย
วัดอ๋อวับ
กูสิงร่างเพื่อนกัน อุ้ย อะไรอะ Pretty
อ๋อ
Pretty
MI
อา
โอ้ย
Pretty อ๋อผีปากฉีกใช่ปะ
<laughs>
อ๋ออีปากฉีกเหรอ
ก็ใช่ยังไงล่ะเมื่อกี้แม่งเต็มจอเลย
แบบ สวยไหม สวยหรือเปล่า
เออว่าแม่งยิ้ม
<chuckles>
โอ้
เฮ้ย
ย
เหี้ยนี่
<laughs> อะไรวะอันนี้หา
ไอสัตว์
เฮีย
นี่หา
กูล่อหมดทางแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้
เพื่อน เพื่อนน้องๆเนี่ยเพื่อนน้องๆอ่ะกูโดนหมดเลย
ย
อะไรอ่ะ
พี่น้องๆก็โดน
อ๋อเหรอได้เหมือนกันเหรอ
นี่คืออะไรอ่ะ
มันให้อ๋อโอเคโอเคโอเคนี่มันให้เอาขอรับพี่ผีเสื้อ
ต้องเทส
เอ้าเอ้า
เอา
คนละอันหรือเปล่า
เอากูบินเล่นตรงนี้เลยดีกว่าไหมเนี่ย
เอายังไงเนี่ย
พี่เบนบอกว่าเพื่อนน้องๆใช่แล้วน้องๆโดนเหมือนกันหมด
เพื่อนน้องๆได้โดนแชร์กันไปด้วยกัน
ขยันจับมีเหี้ย
<chuckles>
โอ้โหรูป
จงนับว่ากูกรี๊ดไปกี่ครั้งเวรเอ้ย
เฮ้ยดูตรงนี้ดิดูนี้ดินี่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 ดู
ฮะ
มาดูตรงพี่ดูตรงพี่
รูปพี่รูปฮะ
ไม่ใช่แล้วเห็นไอ้โคมไฟป่ะเหมือนเสื้อคนเลยนะ
เออมันก็เป็นเออมันเป็นอย่างนี้แหละพี่ โอ้ยแต่
มันหลอกให้เราตกใจ
มันหลอกที่เราเป็นให้เราเห็นเป็นคน
อืม
อุ้ย อะไรอะสั่นกระดิ่งได้กูสั่นกระดิ่งไปแล้วอันนึงสั่นทำไม กระดิ่ง
เฮ้ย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 เหี้ยมันมีผีไล่ด้วยมึงมันมีผีไล่ด้วย
อ๋อมันต้องไล่สั่นกระดิ่งเหรอ
เอกกี้เราด้วย
ชาหลังเข้าชาหลังเข้าชา
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยเราวิ่ง
มายังอ่ะ
เราต้องไล่สั่นกระดิ่งเราต้องไล่สั่นกระดิ่งเราต้องหากระดิ่ง
เอากูก็จุกโต๊ะกูก็หมุนโต๊ะดิ
กระดิ่งมันจะแอบอยู่ตามโต๊ะ
คลิกคลิกคลิก คลิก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 
ไหนกระดิ่งวะไอ้สัส
คลิก
พี่เบนซ์ ช่วยน้องด้วย
โอเคพี่อยู่นี่
เอา พี่เบนซ์
ดึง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  เดี๋ยวพี่เราได้ที่จุกเราได้ที่จุกเราได้ที่จุกอ๋อไป
มันมีไล่ด้วยเหรอมึง
โอ้ไม่ก็ไหนพี่ทำหน้าที่จูก็มันไปอยู่กับจ๋า
ไหนแล้ววะ มันไม่ตามไม่ตาม
กระดิ่งอยู่ไหนวะกูหากระดิ่งไม่เจอเลย
กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
เออมันมาแล้วค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่ นี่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 สั่นไงอะสั่นยังไงอะสั่นไงอะ
stamina หมด
เออสั่งไง
พี่กดอีครั้งกูตาย
อ๋อมันสั่นไปแล้วพี่อันนี้สั่นไปแล้ว
โอเคโอเค
ทางนี้
อ้าว
หาปะ
อ้าวตรงนี้ safe zone เหรอจ๊ะพี่สาวอ๋อทำไมตรงนี้ไม่ได้สินะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ้าเอ้าแล้วนี่สั่นไงอะ
แสดงว่าอันนี้ก็สั่นแล้วใช่ปะ
กดอีกครั้ง
แสดงว่าชาสั่นแล้ว
ใช่มันจะมีอันกูสั่น
อุ้ยดูรูปดิ
ไป2 อันแล้วอ่ะ
โอเคสองอุ้ยพี่เต็มหน้าเลยพี่หลังเข้า
ดูรูปดิ โอ้กีกีกลิกกีกีกีกลิกกีกีกลิกกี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 กลิกกีกีกี
โอเคมันไล่พี่ผม save เดี๋ยวผม
โอ้ไม่มีมันว้าไปแล้วมันว้าไปแล้ว
ไปฝั่งนั้นนะ
คลิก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 
จริงเหรอ
อยู่ละพี่ละ
เฮ้ยแต่ไอ้หน้ากูยืด
ย่า
ไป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 
ถึงว่าทำไมหน้ากูยืดไอ้เหี้ย เฮ้ยผมอยู่
มาอีกแล้วไอ้คุยไอ้เด็กขี้อ่ะ
อ๋อนี่ห้องอันนี้ห้องอันนี้หา โอ้คลิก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 
Shit
ที่กู
คลิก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 เฮ้ยน้องสาวกูอยู่ไหนวะเนี่ยไหวแล้ว
ไม่ข่าวอ่ะ
ไอ้เพลงมีชีวิตปะวะ
ไอเพลง
มึงเลี้ยงอะไรเนี่ยวะไอ้เหี้ย
ทำไมไล่กูวะ
มึงมีเออ
กริ๊งกิ้งกริ๊งกิ้ง
มึงตกใจบ้างไหมเพลง
กิ้ง
เอาดี
กริ๊งกิ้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 ง
เอ้มึง
ช้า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 
เห็นอะไรกรี๊ดปะวะ
กูเดินสบายใจแล้วไอ้เหี้ยผีไม่มีผีอยู่กับพี่ชาย
มันยังไม่ครบหรอมันขาดอีกอันหนึ่งหรือเปล่าวะแต่มันอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
เอ้า
มึงมาดิมึงมาดิเอาดีที่ safe zone ครับ
ในผีบอกอยู่กับพี่ชาย
อะไร
กริ๊งกิ้งกริ๊งกิ้ง
เอ้าไม่เห็น น้องโยกไปแล้วอะ
มึงกูหากระดิ่งไม่เจอมีกี่อันมาเนี่ย
มันน่าจะมี3อันปะกูสั่นไปแล้วอันหนึ่งอะบางทีมันแอบอยู่หลังกระถางต้นไม้นะ
มากับพี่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 
มากับพี่นี่แหละไม่น่ารอด
<laughs>
พี่จูเองพี่จูเอง
ใช่เหรอ
พี่จุกอะไรวะ
ว้ายมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เห็นไหม ทางที่พี่เลือกโคตรดี
อยู่ safe zone นะจ๊ะเดินไปตรงกลางนะจ๊ะทุกคน
อ้าวพี่มารอตรงกลางพี่
โอ้กิ้ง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 
นี่ไงโอ้โหพี่ชาย
กิ้งกิ้ง กิ้ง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 
พี่ชายเราหมุนโต๊ะได้พี่ชาย
โอ้กิ้งกิ้ง
เราหมุนโต๊ะได้อ้าวมันไม่เลือกผมหรอมันเลือกพี่ชาย
กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้กิ้งกูไปเรือกูกิ้ง
<laughs> เอ้าพี่ชายอย่าเดินตามกูดิ
กูเหนื่อย
พี่ชายอย่าตามกูพี่ชายอย่าตาม
กูขอร้องกูขอร้อง
กูหากระดิ่งไม่เจอ
กูก็หาไม่เจอโอ้ไม่นะ
กูเดินรอบ 5 รอบแล้วเนี่ย
ฉันเป็นตัวต่อไปต่อจากพี่ชายสินะ
กลิ้งกิ้ง
เพลง
ไปไปมากับพี่มากับพี่มากับพี่ ไปเราไปหากระดิ่งกันเราไปหากระดิ่ง
save stamina ก่อนแป๊บนึง
เราไปหากระดิ่งกัน
ขาดอันเดียวมันอยู่ไหนวะ
มึงซ่อนที่ไหนวะ
นี่อยู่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 นี่
เอาเฮียหน้ายืดไอสัตว์เอ้ย
อยู่ไหนอยู่นี่
เอ้ามันอยู่ออกซ้ายมาก็เจอแล้วเนี่ย
ไอ
เอ้า
เนี่
ใช่ละ
ยอยู่เนี่ย
เออออกซ้ายมันก็เจอเหมือนกันเนี่ย
เนี่ยอยู่เนี่ย
สั่นแล้วใช่
ใส่แล้วใส่แล้วกริ๊งกิ้ง
ครบแล้วปะ3อัน
ลองกลับไปหาเนี่ยจิโซจิโซ
ที่สุดละ
เนี่ยพาไงพาไง
อีเดอะบุดด้า
เนี่ยเขาเรียกจิโซจิโซ
ไม่เห็นได้เลย
มันต้องมีผีเสื้อหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไงเอาอีเอานี่ไงเอาออกจากตัวมันไอสัตว์
อ๋ออยู่กับมันโอ้
โอ้
กูก็เดินตั้งนานหยิบ
งงดีเฮีย
อ๋อ
ให้มัน
นี่เนี่ยผีเสื้อที่พี่เคยหยิบมา
ทางไหนอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละ ที่ตอนแรกพี่จะไปเปิดประตูที่ผมมันทำอะไรได้มั้ง
burn baby burn
อะ
อุ้ย
เอาร้อน เอาร้อนเอายัวมึน
อุ้ยเอารีบพวกมึงฆ่ากูไม่
เอา
murder เลยล่ะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปชนมึงกูต้องด่ามึงกูวะ
กลิ้งกิ้งกิ้งกลิ้งกิ้งกิ้ง
อุ้ย Open the door
โอเคห้องนี้ห้องนี้ครับห้อง
door ไหนเนี่ย ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ห้องนั้นพี่เดิม
ไม่ใช่ฮะ
นี้ครับห้องนี้ อ่ะโอเคว้าว
อะ อะ
อะไร
อะไรอะ
<laughs> อะไรวะ
อะไรอะ
กูวิ่งเลยไปแล้วด้วยนะเมื่อกี้กูไม่เห็น
อะไรตัวเองอะ อะอะไรอะ
มีอีกแล้ว <laughs> กูเห็นกูวิ่งเลยไปแล้ว <laughs> กูเห็นเลย
เหี้ยมาสองรอบ
งง
มันโผล่มาตรงหน้ากูอ่ะแบบปึ้งขนาดตึงบนอ่ะ
ฉันไม่เห็นนะฉันวิ่งเลย
ไอ้กิ้งกิ้งวิ่งไล่พี่น่ากลัวกว่า
อุ้ย
ฮะ
เฮ้ยอะ
เฮ้ย
อะฮะฮะฮะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อู้
อุ้ย
เฮ้ยไอ้โจโรคุโมะ
หน้าเหมือนสาว
ไม่ใช่พี่
そうか。
สวยเลย
ไม่สวยเหรอ
อ้าวเหมือนคนที่แล้วไง
โอ้โห
ถามที่อะไร
สวย
survival อีกแล้วมึง ดูทรง <coughs> Solve the pillar puzzle to อะไรเนี่ย
บอกให้แก้ไขปัญหาที่เสาอะ
ว่าแต่ อยู่ไหนวะ
จะบอกว่าต้องไอ้นี่เหรอ
ต้องตามไฟปะ อยู่กับไฟแล้วจะรอดปะ
มันกลัวไฟปะเออ
เราก็ถืออยู่นะไม่กลัวหรอ
ของเราตะเกียงไม่ใช่
ชาร์จดิชาร์จดิ
วิ่ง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 
เฮ้ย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 ออกซ้ายออกขวาขวาขวา
อ้าวพี่ผมมาซ้าย
มาแล้วโอ้ยเอาไอ้เหี้ยนี่กี้กูจำได้แล้ว
เอาชิบหายแล้ว โอ้ โหไอ้เหี้ย
ไอ้ตอนนั้นที่มึงกับเจก้าติดกันนานๆเลยอ่ะกูจำได้
แต่มันเปลี่ยนอ๋อนี่ไงเออ
โอ้
เฮ้ยผมรู้วิธี
โอ้ยเอ้า
<coughs> อะ
อีเหี้ยมึงแค่ตูดตวัดมาโดนกูกูจะตายอยู่แล้ว
ผมรู้วิธีผ่านผมรู้วิธีผ่าน
นี่ไงเสานี่เสานี่เสา
เราต้องทำเสาให้มันเป็นสีเขียวนะพี่
เฮ้ยมันมากี้มันมาแต่กิ่งกิ่งกระลิงกิ่ง
มึง อันนี้ไม่ตายเลยนะอันนี้โดนแล้วแบบเจ็บเหมือนกันแต่กูโดนตูดตวัดที
what the fuck
โอ้
เดียวกู
เออ
ยเชี่ย
แทบตายละ
เหี้ย
ไอ้เชี่ยจะตายเฉยเลย
อะ
โอเคตรงนี้หัวร้อนตรงนี้หัวร้อน <chuckles> ตรงนี้หัวร้อน
อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหรอหรือเปลี่ยนเป็นสีอะไร
เป็นสีอะไรอ่ะ
ใช่ต้องให้มันเป็นสีเขียวเสาเป็นสีเขียว
มันขี้โกงอ่ะตูดมันตวัดเข้ามาในวงได้แล้วกูก็เจ็บอ่ะ
โอ้ยนี่ไงได้เสาหนึ่ง
Wait a minute. Who are you?
อ้าชิบหาย
โอ้
แปลเพลงเสาอยู่นี่
อันนี้
โอ้เหี้ยเต็มเต็มเลยสัตว์อีกนิดเดียวกูตาย
มันมีทางอีกปะข้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อชิบหาย
พี่อีกนิดเดียวผมตาย
เพลงมันมา
มันไวชิบหายเลยสัตว์
ไวดี อีนี่
เหี้ยหัวร้อน
มันไล่มึงอ่ะ
ตอนแรกอะ
อุ้ย
เฮ้ยกูโดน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 
<coughs>
โอ้โหมึงเอาหางตีกูเย็ดเป็ด
กูอยู่ในไฟไงกูอยู่ในไฟไงเหรือ
ไอ้นี่หลอกมันน่ากลัวไม่เท่าไหร่แต่
อีนี่ไม่น่ากลัวแต่มันน่ารำคาญ
จะตายจะตาย
หัวร้อนไอ้เหี้ย
จะตาย
<coughs>
ปิดอุ้ยนี่ไงเสาเขียวแล้ว หรือเปล่า
โอเค
เขียวแล้วอันนึง
ใช่ใช่
โอ้เชี่ย
ยังไม่เจอเสาเลย
สอง
หางตวัดใส่หน้าเลย
เจออีกเสาแล้ว
เอ้ยจะไปให้อ่ะ
เฮ้ย
ไปไปไปเสาอยู่นี่เสาอยู่นี่
ก็จำด่านนี้ได้ปะ เนี่ยอีเนี่ยจำอีนี่ได้ปะตะขาบอะจำได้
ด่านหัวร้อน <coughs> ปกติเราต้องหลบในพุ่มอันนี้ไม่มีพุ่มให้หลบ
ไอ้ภูมิ
แล้วก็เป็นน้ำ
อยู่ในไฟก็เจ็บได้
เป็น <coughs> ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ว่าแค่แบบโดนทีเดียวก็แบบโดนหลอกเลยจ้ะอันนี้แบบมีเลือดอะ
โอ้ยเสานี้เขียวแล้วเสานี้เขียวแล้วเสานี้เขียวแล้ว
โดนก็เจ็บ เหลือเสาไหนเด้อ
เหลือเสาไหนอีกวะ
หา
น่าจะ
เสาทางขวาเสาหนึ่งเสร็จแล้วอะ
ผีสวยด้วยผีไม่น่ากลัว
โอ้เหี้ยชิบหายแล้วเต็มเต็มหน้าเลย
ตะขาบนี้หลบได้ด้วยเหรอ
โอ้โหเย็ดเป็ด
มันไม่ได้วิ่งออกหรือเปล่า
มึงเรายังเปิดเสร็
เฮ้ยมันมา
จยังอะ
อ่ะ
เปิดเสร็จแล้วไม่ใช่หรอเนี่ยกูผ่านแล้วเนี่ย
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เอ้า
อุ้ย
นี่ไงเสร็จ
โอเค
โดนชาแบก
แล้วผ่านเลย
ทางออกอยู่ไหนวะ
อ้าวแล้วทำไม
กูเดินหลบตามหินกูไม่โดนแม้แต่ฮิตเดียว
อ้าวแล้วที่เหลือไปไหนอะ
งง
อ้าวแล้วอยู่ไหนกันน่ะ
เดินมาเดินข้ามเสามาเดินมาเลยข้ามมาเลยอ่ะมันจะมีแบบทางที่มันเป็นเหมือนรูปหัวกะโหลกอันใหญ่ๆอ่ะ
เพื่อนกูอยู่ข้างหลังมึง
เห็นเลย
อยู่ในก่อน
พี่กับเพลงพี่กับเพลง
เพลงอยู่ใน
กูว่ากูยืนอยู่เฉยเดี๋ยวเขาก็วิ่งมาหากูเอง
เพลงเพลงอยู่กับพี่เพลงอยู่กับพี่
ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล
โอ้ไม่เป็นไร
ไหนกันวะ
พี่ผมอยู่ตรงหิน
อ๋อพี่ก็อยู่ตรงหิน
ทำไมเราไม่เจอกันล่ะ
พี่เห็นเสาปะเสาเขียวอ่ะเสาที่เราเปิดแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้พี่เห็นทุกเสาเลยเหรอพี่เห็นทุกเสา
โอ้มีกี่เสาไอ้เหี้ย
พี่มาสักเสามาพี่วิ่งมาสักเสาหนึ่งนั่นไงกูเจอแล้วไงพี่เบนซ์
เลย โอ้ยเดี๋ยว เพลงมาเพลงมาเพลงมา
นั่นไงพี่เห็นปะน่ะหน้ากระดูกนั่นน่ะ ต้องไปตรงนั้น
What the fuck แทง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 
กูจำได้ตอนนั้นเล่นรอบที่แล้วนี่นานน่าเลยก็จะผ่าน
เหี้ยหัวร้อนอ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะ
รอบนี้มันปรับให้ง่ายขึ้นเนาะให้ง่ายขึ้น
แล้วใน YouTube มันไม่มีด้วยนะเว้ยเอาจริงไป search หาใน YouTube ก็ไม่มี มาเดาโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้
Let's go
เสียงมันเหมือนผีในฟาสโมเลย
อย่าเพิ่งแป๊บนึงขอชาร์จเจอหน้ากันนะ
นี่ไงผีไมเคิล พี่ผีอะไร
ทำไมโดนจับมาห้อยพวกไหน
โอเค
พวกไหนเป็นไรอ่ะ
เป็นผี
พวกนี้คือมันตายแล้วถูกไหมมันจะไม่ทำอะไรหรอก
ไม่แน่
เธอปังไมเคิลเยอะเหรอ
ไอตัวสุดท้ายแปลกๆว่ะ
อุ้ยยี่ยูคอยาวดิ
ไอตัวสุดท้ายแปลกๆอะ
ไอตัวสุดท้ายมันเหมือนจะ
เดินไปแม่งล่อกูแน่
เฮ้ยมันโอนี้นีนาละไนนี่หว่า
ล่อกูแน่มันล่อ
โอนี้
อ๋อ
กูแน่
ตัวนี้โอนี้
มันไม่ทำหรอกมันไม่ทำอ้าวว้าว
มันล่อ
โอเคมันไม่ทำอะไรเรา
เฮ้ย ที่ไหนกัน
อู้
ที่ไหนเนี่ย
ที่บ้าน
โอเคอะ